มีลูกค้าโทรถี่ขึ้นขนาดตอนจะนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังโทรมาจองคิวพอดีทำสถานพยาบาลนะคะ
อาจารย์อั๋นแนะนำให้ข้อมูลค่อนข้างดีครับ ก็อธิบายตั้งแต่เริ่มแรกที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็อธิบายถึงขนาดผ้ายันต์อะไรที่ควรจะเหมาะกับเรานะครับ
อาจารย์อั๋นค่ะ ของจริงแน่นอนค่ะมารับถึงที่เลยค่ะ
เช่าบูชาผ้ายันต์อาจารย์ไพโรจน์ผ่านอาจารย์อั๋นของจริงครับ ได้ผ้ายันต์ของแท้ชัวร์ครับ
แนะนำอาจารย์อั๋นซึ่งเป็นเพจแท้ๆดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ 4-5 ปี ถือว่าเป็นเพจที่ทำงานจริงจังและดูแล ได้ดีมากนะครับ
สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเพจจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะฮะได้มานั่งกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเลย เขียนยันอยู่ข้างผมเลยนะฮะ ทุกท่านนะครับสามารถที่ติดต่อผมได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับผมแล้วก็ LINE แอดด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ทุกคนมั่นใจได้ครับ ผมเพจแท้ของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาแน่นอนครับ ผมอาจารย์อั๋นครับ